วันนี้นะมารับบทเป็นเด็กส่งของไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมาแบบส่งของถึงมือแบบตัวแม่คนดังในวงการมาเซอร์ไพรส์กันว่า เขาจะมี react ยังไง รอบนี้นะกลับมาทำธุรกิจเสื้อผ้าแบบจริงจังมากนะคะภายใต้ Nisamanee แบรนด์ก่อนอื่นเลยคือกระแสตอบรับดีมากขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่แบบสั่งกันเข้ามายังไงถ้าเกิดว่ามีแบบการส่งล่าช้าผิดพลาดใดๆก็ขออภัยไว้ตั้งแต่เริ่มเลยซึ่งเสื้อผ้าใน Nisamanee แบรนด์นะคะก็จะเกิดจากความคิดสร้างสรรค์ของนัทเองทั้งหมดตั้งแต่ขั้นตอนการวาดนะคะลาย item ต่างๆหรือไม่ว่าจะเป็นขั้นตอนการออกแบบขั้นตอนการเย็บแล้ววันนี้มาถึงขั้นตอนการแพ็คของส่งก็คือแพ็คเอง QC เองไม่ได้ว่าขยันนะคะแต่ว่าเราจะได้มีกำไรเยอะขึ้นไงเพราะถ้าจ้างลูกน้องเยอะเดี๋ยวแบบมันหารเยอะอะซึ่งวันนี้นะคะนัทก็เลยถือโอกาสมาส่งของให้ลูกค้าของนัทเองเลยนะคะไม่คิดไม่ฝันเลยว่าวันนี้จะได้มีโอกาสมาแบบส่งของถึงมือแบบตัวแม่คนดังในวงการบางคนยังไม่รู้เลยนะว่านัทจะไปเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์กันว่า เขาจะมี react ยังไงไปเริ่มที่บ้านหลังแรกกันเลยค่ะมาค่ะเป็นดาราค่ายนาดาว บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปวันนี้เราบุกถึงบ้าน เอาเสื้อมาส่งค่ะ
รออยู่แล้วจ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่จ้า
แม่ อะไรอ่ะ
เสื้อน่าใส่มากเลยจ้าอันนี้
แม่ไม่ใช่นี่มันกระเป๋าผ้า
มือขอคอค่ะ
เฮ้ย
เน็ตไอดอลอันดับหนึ่งมาให้เกียรติขึ้นมาชานชาลาบ้านกูทำไมกูงงก่อน
แล้วเกริ่นไปว่าเป็นดารานาดาว
อีหยงเซาปะ อันไหนตกลงมาคืนนี้หรอ
อันนี้ของจริงอันนี้ตัดไซส์ให้พี่ปองมาเลยว้าวพี่ปองเหมือนเทพีกรีกตอนเนี้ย
โอ้ย feel แบบสาวโรมัน
จะโชว์ต้นขาหรอแม่ยังไง
ไม่เอาเมื่อกี้โชว์ตูดก็คือเต็มที่แล้วแหละ นี่ตัดให้ใช้เลยเหรอ
ตัดให้เลย
ไม่ค่ะคือมีสองตัวคือกูกับอีเคแคร์ค่ะ
เราก็คาดหวังตลาด plus size ไง
เออ ขอบคุณนะขอบคุณนะขอบคุณนะ
ค่ะเจอกันค่ะฝากด้วยครับ
ได้เลยได้เลย
แม่จ๋าแม่จ๋า อ่อนอยู่ไหนนะ อันนี้นะคะก็เป็นอีกหนึ่งคุณแม่กิตติมศักดิ์ที่เราต้องมาให้เองกับมือนะคะผู้จัดการดาราพันล้าน อัตโนมัติอัตโนมือแม่สวัสดีค่ะวันนี้ขออนุญาตบุกบ้านมาให้เลยค่ะมาม ยินดีค่ะแม่ จีน่า
เดี๋ยวข้ามไปหา
ทำไมนะ จริง
เราจะธรรมดาได้ไงในเมื่อเรามารายการนี้
เป็นรายการแบบหลอกขายให้เพื่อนช่วยขายของ
เออได้
เสื้อผ้านะถ้าใครจะขายเนี่ยเราได้คุณจีน่าใส่นะ ค้างสต็อกแน่นอน หมด out of stock แน่นอน
ต้องหมดสิอุ้ย
มึงนี
อยู่ไปภูเก็ตพอดีเดี๋ยวเอาไปทำเลยขอให้เฮงปังนะคุณสวัสดีค่ะ
่ ฮะ สาธุ ไม่ต่อไปขายอะไรก็บอกนะแล้ว
เต้าหมีเหมือนเดิม
โอเคกูแดกจนกูท้องละ
เดี๋ยว นี่คือหลังกินข้าวอาม่า
บ่าหลังกินเต้าหมี ลูกค้าคนต่อมานะคะ เป็นไอดอลของนักสมัยเด็กและเชื่อว่าเป็นไอดอลของใครอีกหลายๆคน คนบอกว่าเหงาเปล่าอย่าบอกว่าเหงาเลยอยู่เฉยๆให้เธอสบายวัน เฮ้ยอันนี้แน่เลยมีคนกำลังลงมาแล้ว จะเอ๋
สวัสดีค่ะเย่
เอาชุดมาส่งให้สองแบบเพราะไม่รู้ว่าพี่เขื่อนเนี่ย
ได้ค่ะ ดูเลยได้ไหม
จะแต่งแบบไหนจะแต่งเป็นเดรสหรือว่าจะแต่งเป็นเสื้อแบบว่าเสื้อฮาวายผู้ชาย
อ่ะดูเลย อ่ะขอดูขอดู
นี่
จริงๆต้องแอบสารภาพนะว่าเคยติดตามแล้วก็เคยเห็นอยู่แล้วเพราะมีคอลเลกชันอื่นด้วยใช่ไหมเคยดูมาสักพักแล้วที่ตั้งแต่ที่อังกฤษละ
ใช่ โหขอบคุณค่ะ
พี่นัทอยากเปิดดีๆเดี๋ยวเสียดายถุง
นะเดี๋ยวหนูแกะให้นี่ฮะ
เย
อันนี้ก็จะเป็นทรงแบบบอยๆนิดนึง
้ ใส่สองชุดเลยก็เดี๋ยวผัดกันใส่เพราะเดี๋ยวแพ็กไป
ได้ค่ะ ได้ฝากด้วยนะพี่เขื่อน
ขอบคุณนะคะ
ครับขอบคุณฮะ คนนี้เป็นนักร้องค่ะแต่ว่าบุกถึงห้องนอนเท่านั้น มาม
ใครอ่ะ
สวัสดีค่ะ
มันเกินไปมาก พีคตรงไหนรู้ไหม
อ่ะ
กล้องที่เอามาเนี่ยใหญ่กว่ากล้องกูถ่ายรายการเนี่ยตอนเนี้ยกูงงมากตอนเนี้ยเฮ้ยมันจะบัฟกันไปถึงไหนวะนิสาพวกเรา
วันนี้พี่อยากทำอะไรวันนี้
ถ่ายรายการยกซดครับผม
ฝากด้วยซึ่งนัดก็มาเป็นแขกรับเชิญรายการนี้แล้ว
ขอบพระคุณติดตามเร็วๆนี้สนุกมาก
ไม่ออนแต่ที่กูก็งงว่าเออดองหรืออะไร
ฮะ บางทีมันโดนคัดออกเยอะเรื่องมันแรง
พี่ยาหนูจะบอกว่าหนูเลือกให้เป็นตัวนี้
แม่ขอบคุณมาก โอ้โห อันนี้เสื้อทำไมเขามีไซส์เอวอ๋อกระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า
อันนั้นของแถมอีดอก อันนั้นแถมให้ นี
ว้า
่ เอาอะไรมาเป็นเดรสค่ะ
ว สวยมากเดี๋ยวนี้มันล่ำทรงล่ำซำมันทำชุดทำเอ่ย
ไอ้ยาหนูอายเขา
อายทำไมมึงบอกให้กูพูดเมื่อกี้
<laughs>
อายทำไม
ไม่ได้ร่ำรวยอะไร
เออมันเป็นความชอบของน้องนะขอบคุณมากๆสำหรับเสื้อของแบรนด์เนซามาเฮเบ
ทำมาหากิน ครับ
เน แค่นี้
เป็นโอเปร่า
เป็นโอเปร่าหรือจะเป็นสามชาติก็ได้
มา
Nisamanee เฮ้เฮ้นิซามานิซามานิซามานี่เฮ้นี่นะนัดบางทีเราก็เนาะเราก็สวยเราก็คิดดูนิดนึง
โยนโยนมา พี่อาพี่รุ่นน่ารักมากช่วยนางขายของสุดฤทธิ์แต่จริงๆเขินมากตอนที่นางแซวว่าแบบล่ำทรงล่ำซำทำธุรกิจคือหลายคนจะชอบเข้าใจว่าเวลาแบบคนทำธุรกิจอะรวยอยู่แล้วมีเงินถุงเงินถังเอาจริงๆปะนั่นไม่ได้มีเลย อย่างรอบนี้ที่นัททำธุรกิจเสื้อผ้า Nisamanee แบรนด์นะคะนัทก็กู้สินเชื่อจากธนาคารกสิกรไทยมาเพื่อมาลงทุนเนี่ยในการทำธุรกิจเพราะยุคนี้ใครจะเอาเงินสดตัวเองออกมามันเสี่ยงเกินไปเนอะปะการกู้สินเชื่อเนี่ยจะ save ตัวเราเองแล้วก็เงินในกระเป๋าเนี่ยได้มากกว่าด้วยเกือบจะครึ่งทางแล้วนะคะเดี๋ยวไปดูกันต่อว่าลูกค้าคนพิเศษของนั้นเนี่ยมีใครอีกบ้างอันนี้ถึงบ้านเพื่อนสาวนะคะกันเองได้ ไอ้แค่ เฮ้ยแกเชิญใครรีบออกรายการเลย
ไป
ทาดาเอามาให้ทั้งคู่เลยเห็นชอบใส่เสื้อผ้าเหมือนกัน ทัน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 
ขอบคุณที่แกไม่บูลลี่ฉันแกเขียนว่าไซส์
ทำไม
L อ่ะฉันห่างไซส์ L มานานมากแล้วว่ะ
นี่ดังนั้นใครที่บอกว่าโอ๊ยอยากใส่คอลเลกชันนี้แต่กลัวไม่มีไซส์มีแน่นอนค่ะอย่างรุ่นนี้ก็ราคาเบา
นี่แกทำขายจริงจังปะเนี่ย
ๆจริงจัง
อยากทำบ้างเนอะพี่องเนอะ
ถ้าอยากทำทำเลยเอแคร์ใครๆก็ทำธุรกิจได้เพราะถ้ามัวแต่คิดว่าโอ้หนูทำไม่ได้นั่นนู่นนี่ ไม่ได้เริ่ม
ก็พี่นัทมีเงินก้อนน่ะ
ความจริงอะไรรู้ไหม พี่ช็อต
เอาเงินเซ็นไว้ก่อนเหรอ
แต่พี่ไม่ได้ไปแบบนอกระบบนะพี่อยากไปเอาเงินทุนมาจากสินเชื่อกสิกรสินเชื่อที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในกลุ่มผู้ค้าออนไลน์ทำให้ผู้ประกอบการออนไลน์มีเงินหมุนไม่สะดุดด้วยสินเชื่อจาก KBank เขาสามารถอนุมัติเป็นเงินก้อนพร้อมใช้สูงสุด1 ล้านบาท
เฮ้ย
ไม่ได้
รอนาน
พวกเกียร์คนแก่เขาชอบบอกว่ารอนานพวกสินเชื่อ
ถ้าที่อื่นไม่รู้แต่ที่สินเชื่อกสิกรเนี่ยไวเป็นสินเชื่อเพื่อร้านออนไลน์โดยเฉพาะสมัครง่ายอนุมัติไวจะแบบมีหน้าร้านหรือเป็นออนไลน์ก็ได้ไม่ต้องมีทะเบียนการค้าไม่ต้องมีหลักประกันก็สามารถกู้สินเชื่อนี้ได้
โอ้ อุ้ยแล้วสองคนคนไปทำเนาะทำยัง
เออ
เริ่ม
ไงอ่ะดูได้ที่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้เลยแล้วสาวคน มันอยู่ใต้ข้างล่างลิงก์ไม่ได้อยู่ตรงนี้อ่ะเดี๋ยวพี่ขอตัวไปแบบหาคนที่เขาเบอร์ใหญ่กว่านี้หน่อย
ไป เสียอะไรอ่ะ
มีเบอร์ใหญ่กว่าเราอีกเหรอ
เออ
follow หรืออะไรไปแล้วฝากด้วยนะเด็กๆฝากด้วย
อ่า ได้ค่ะพี่นาขอบคุณค่ะ
เจอกันบาย ค่ะอีกหนึ่งตัวแม่ที่ต้องเอามาให้
โอ้ยดีใจมาก
นะคะ
อะไรอันคืออะไร
วันนี้หนูทำกลับมาทำแบรนด์จริงจังหนึ่งครั้งพี่ฟิล์มหลังจากที่แบบ
หลังจากที่เจ๊งไป รอบหนึ่ง
ไม่ได้ทำนานเพราะยุ่งปกติแม่ตอนนอนแม่ใส่ชุดนอนไหม
โอ้ ยชุดนอน ไม่ใส่
อุ้ย
เป็นแบบคุยเปล่า
แก้ผ้าเลยเหรอแต่ว่านี่ตัวนี้ใส่แล้วจะยิ่งหลับสบายนะดูส
โอ้ยน่ารักมากเป็นใครที่ใส่แล้วนะคะจะฝันถึงนิสาทุกวัน
ิ แปลว่าฝันดีหรือฝันร้าย
ฝันดีโอ้ยน่ารัก
โอ้ยแม่ใส่แล้วน่ารัก
อ่ะนี่ใส่ไปเดินห้างได้นะ
ใช่ใส่เดินห้าง่
ใช
เดินเลยไหมล่ะ
ตัวเองเขาสวยไหม
สวยมากเลยแม่
เออเห็นไหมล่ะ
แม่งง
สวยไหมสวยไหมเออเห็นไหมล่ะ
โอ้ นางแบบนะคะ ปังมากโอ้โหดูดิ
โหแม่หนูต้องขายดีแน่ๆเลยได้แม่มาช่วย present
ขอบคุณมากขอบคุณมากนะ ราคาโปรโมชั่นต้องบอกเลยว่าตอนนี้มีแค่จำกัด
ไม่มีค่ะขาย1,990นี่แหละอีกหนึ่งแม่นะคะที่เราต้อง แวะมาไหว้นะคะมามพี่หวานสวัสดีค่ะ
รอไม่ไหวแล้วที่จะได้ชุดน่ะ
นี่ โอ้ยชุดนอนผ้ากำมะหยี่สีทองลูกหนูสุดๆ
แกรู้ใจฉันตลอด
เดี๋ยวอ่ะเอาเสื้อมาส่ง
อุ้ย
นี่คอลเลกชันนี้ก็มีเสื้อที่แบบผู้ชายใส่ได
อ่า
้ เฮ้ยน่าเซฟ save เพื่อนฉันก่อน เหมือนฉันติดกระดุมให้แฟนเสียงหายไปหมดแล้ว
เสียงหายไปไหนแล้ว
โอ้ย
ติดเสร็จหรือยัง
ไม่เสือกเนาะ
ติดเสร็จหรือยัง
ไม่เสือกอย่าเอาเสื้อเขาไปดมด้วยทุเรศ
ได้เหรอวะ
เน็ตไอดอลที่มาแรงที่สุดแห่งยุคแก๊งที่มาล้มหิ้วหวีแล้วคนถามว่าหิ้วหวีทำไมไม่มีงานแล้วเพราะอีแก๊งนี้มาแล้วสวัสดีค่ะ โอ้แม่
แม่
อ้าว
นี่
แต่งตัวร้อนแบบเมื่อวานเลยรู้ว่านิสาจะมาน้ำเนื้อไม่อาบแล้วแรงมาก
สวัสดีค่ะพระเก
สวัสดีค่ะ
เอาชุดมาส่งให้
โอ้ย
หนูวางไว้ว่าเดรสอะน่าจะมีแม่คนเดียวที่ใส่ เพราะว่า soft สุด เก๊ๆก็ใส่ได้
ใช่เป็น
ด้านนั้น
อุ้ยอยากได้เดทเลยเหรออียาแรงมาก
นี่ไง
มีปะ
นี่ไง
นี่ไง
เป็นผู้หญิงผมสั้น
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
ใส่แล้วเป็นนักศึกษา
โอ้ยยาแรงมากอยากได้เดทเลยเหรอ
อุ้ยตื่นเต้นอ่ะลูกค้าคนนี้เป็นดาราแล้วก็แบบให้มาส่งถึงสตูดิโอเลยค่ะ
เล่าสิ
สวัสดีค่ะคุณพา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยกูก็จะพูดกับกล้องมึงก็จะไดผม นี่ก็ข้ามหน้ากูอีก อันนี้คือ
ยังไงแม่
คุณขาอาจจะฉันจะโชว์ก่อนนะคะว่า
นี่นี่นี่
คุณแล้วถ้าเกิดคนอื่น
CF เกือบทั้งคอลเลกชันนะนี่
ใส่แล้วฉันจะสวยเหมือนเธอใช่ไหม
โอ้ยแม่อย่ามาหาพูดอะไรอย่างนี้
ฮะสีเร็ว
จะบอกว่าอยากตัดชุดให้เลสซิ่งด้วยได้ไหมให้แม่ใส่คู่กัน
ตัดเป็นกระโปรงอย่างเงี้ยเหรอ
แต่งหญิงอยู่แล้วเลสซิ่งจะเอ๋
ทะเลจ้ะเธอเจอฉันแน่นอนจ้ะ
โอ้ยรอเลยรอเลย
นี่จ้ะ ขอบคุณนะคะ
ได้ฝากด้วยนะคะมามแม่ค่ะ
สวัสดี
ชุดมาส่งค่ะแม่ของแม่เป็นแบบใส่คู่กับผัวนี่ไงเป็นเสื้อฮาวา
ค่ะ เป็นไง อ่ะฮะ อ๋
ยแกะเลยไหมมาม
อ แกะสิ
เรื่องของเรื่องไม่ได้จะมาหาพี่นิวนะ
ฮะ
มาหาผัวพี่นิว
ไม่อยู่อยากเจออ่ะ
กับ
เดี๋ยว <laughs> จะร่ำรวยไปถึงไหนคะไม่มีพื้นที่ให้ดิฉันได้ทำมากิน
ก็ว่าจะเปิดร้านอาหารที่เป็นแบบ
เอ้ย
Delivery แต่บังเอิญคุณนิวเขาเปิดก่อน
อ่ะเรา ใช่แล้ว
ยังไงคะ
ก็ตอนนี้เปิดร้านนะคะ Delivery นะคะเป็นข้าวที่เราปลูกเองที่เชียงใหม่นะคะตอนนี้มาปรุงให้ที่นี่เองค่ะ
ใครอยากสั่งก็ IG นี้ได้เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
แม่ไป ทาดาน้องเตยนะคะ
สวัสดีครับ
แวะมาหาเอาชุดมาให้
ไหน
นี่
หนูใส่แล้วจะสวยอย่างนี้หรือเปล่า
โอ้น้องเตยอีดอกอย่าหาพูดหล่อนใส่อะไรก็สวยตอนนี้พี่ยืนข้างหนูพี่เหมือนกระเทยยักษ์
เดี๋ยวก่อน
เน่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 จัดมาให้คิดว่าน่าจะเหมาะกับหนูเป็นสเวตเตอร์แบบใส่โค้งๆ
ไหน โอ้ย
oversize ผ้ากำมะหยี่แล้วก็ฝากให้คุณสามี
โอ้ ย โอ้
เฮ้ยน่ารัก
เตยแกใส่แล้วดูแบลมาก พอได้ไหม
ได้สิทำไมจะไม่ได้ผ้าโอ้โหความกำมะ
หล่อนพูดขนาดนี้โซเอาแล้วนะ
เอ้ย
เตย firm ปุ๊บโซเอาเลยนะโอ้
เดี๋ยวก่อน
กว่าจะมาถึงบ้านหลังนี้ก็มืดแล้วนะคะ แต่ว่าเราสู้อยู่แล้วนะคะ เต็มที่ต้องส่งถุงมือ นี่หาวตาเจียหาว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องนิวสวัสดีค่ะ ขออนุญาตมาส่งชุดถึงที่เลย
ได้เลยครับ
นะฮะอันนี้ให้เป็นเสื้อคู่กันกับ
พี่โบ๊ท
พี่โบ๊ทด้วย
plan จะไปต่างจังหวัด นี่เลยหยิบเอาไปใช้
โอ้โห
แกบอกผ้าเนี่ยแบบมา match กันได้เลย
ได้ไหมได้ไหม
สวยอ่ะ
เออ
น่ารัก
จะบอกว่าบ้านนางสวยกว่าในคลิปอีก คาเฟ่มากๆขอแอบดูได้ไหม
เอามาเลยมาเลยมาเลยมา
เฮ้ย
เข้ามาเพราะว่าเราเตรียม
exclusive มาก exclusive มาก
เราเตรียมแล้ว
แกฉันอยู่คาเฟ่ เฮ้ย
สวยไหมสวยไหมสวยไหม
บ้านคนที่ไหนมีป้ายไฟแบบ
นี่แหละสะบัดแปรงที่นี่ไหมครับ
อ่ะ
อ่ะ
บุกมา makeover น้องนิว
แต่งหญิง
อ้าวพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
ลั่นวาจาไปแล้วอ่ะได้ครับ
ได้เหรอ
ได้ครับ
ไอตา เฮ้ย มาดิสิ
ว่าไง
ฉันจะชุดมาส่ง
อ๋อเธอยื่นมาเลยยื่นมา
โหแหก จะไม่ออกมาหาก็เลยเหรอ
อ่ะได้ได้ได้
มาอ่ะเดี๋ยวดูว่าไอตาใส่ชุดอะไรโอ้
หุ้ย
เป็นไง แกจะใส่เราน่ารัก
ยั่ว
ยั่วผัวเลย
ยั่วเลย
อีกหนึ่งคนนะคะก็คือแม่มิวกี้ค่ะตอนนี้ก็อยู่หน้าบ้านแกแล้วพรุ่งนี้แกจะบินไป เยอรมันเราก็ต้องเอามาให้เขา
นี่เราสามารถบุกเขาถึงข้างในบ้านแบบนี้ได้เลยเหรอ
มามา อุ้ย แดนเนสสวัสดีครับ พี่แดนสวัสดีค่ะคุณพ่อดีค่ะสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ยวางแก้วครับเดี๋ยวดูไม่ดีฮะ
ไม่ทันแล้วค่ะกาเนสลองชุดใหม่ไหม
จบละ
ของพี่แดนหนูตัดมาเป็น
ของนัทนิสาเหรอ
ข้างหนูเองออกแบบลายเอง
ว้าว
แล้วแม่มิวกี้บอกให้เว้นเป้าไว้เป็นพิเศษ
เพราะว่า
บอกให้ขยายเป้าไว้พิเศษ อ่ะเดี๋ยวเราไปหาแม่มิวกี้กัน
ตาม
มาม เฮ้ยเราต้องเข้าไปในห้องน้ำจริงๆเหรอแม่
อาบน้ำจริง ฮะ
เดี๋ยวก่อน
แม่ตัดมาให้แล้วยกบ้าน
อุ้ย
ของแม่ ของลูกแม่
อุ้ย
ของผัวแม่ ของแม่ของแม่ครบทั้งบ้าน
อุ้ยดูผ้าดิใส่แบบห้องๆเลย
ฝากด้วยค่ะแม่
ขอเปิดบิลได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้นี่ให้
ขอเปิดบิลเถอะ
เดี๋ยวมีคอลเลคชันหน้าแม่ค่อยเปิดบิลเพราะว่าคอลเลคชันหน้าแพงกว่า
อันนี้มันถูกไป
อันนี้ถูก
อันนี้มันถูกไป
ได้รอรูปเลย
ก็เดินทางปลอดภัยนะคะมา
ได้เลยน้องสาวขอบคุณมากนะคะ
ถึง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  ได้แต่งหน้า
อ๋อไม่เดี๋ยวก่อนคนดูกล้องนี้หรอ เสียใจเหมือนกันแล้วแบบว่า เดี๋ยวมาใช่ไหมเดี๋ยวตากล้องมา
ไม่มีอันเนี้ยเป็นผ้าพันคอ เชื่อมือว่าน้องฟุกจะสามารถทำผ้าพันคอให้แบบ ให้ขายดีได้อะคิดยังไงกับลายคอลเลคชันนี้โอ้ยอ้วนหน่อยปะ
ไม่จริงหนูชอบพี่นัททุกครั้งที่พี่นัทวาดรูป จริงๆตั้งแต่กาแฟตั้งแต่อะไรแต่ซื้อไม่ทันเอาจริงๆซื้อไม่เคยทันเลย
ไม่ซื้อถ้าซื้อแค่เนี่ยแค่อะไรนี้แต่ทำไม
add ไปแล้วบอกของหมด
ไม่มีหมดกูทำขายเรื่อยๆ
อ๋อ
พี่แอร์ครับ
ไปไหนมา
คนสุดท้ายของวัน finale ของวัน
finale แล้วก็เป็นฟิโรเน่ด้วยป่ะ
โอ้ยช่วงนี้
ผู้หญิงก็กินได้ผู้หญิงก็กินได้
เออ นี่แม่เป็นสเวตเตอร์
ไอเอ็นดู
เพราะเห็นแบบว่า แม่ชอบแบบเสื้อตัวโคร่งๆ
ไปอเมริกานะ ขยันมากๆยินดีนะคะลูกสาวเดี๋ยวจัดการให้ใส่เลยปะล่ะ
ๆฝากด้วยนะคะมา ลองสิเอาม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 าสิแม่
เออ
ได้ใส่สวยมากเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวคอยดูนะคะ เป็นลุคคุณแอร์ in อเมริกานะคะ
ได้ค่ะ ของพี่ที่หนูเอามาเป็นเสื้อฮาวายแบบทรงแบบ boy ๆหน่อย
อ๋อเอาไว้ให้ผู้ชายใส่อย่างเงี้ยหรอ
แต่เหมือนแบบแอบขโมยเสื้อผัวมาใส่อะไรเงี้ยแบบว่าแอบเนาะของพี่อ้อมเดี๋ยวเปล่าเป็นชุดนอนขาสั้น
พาฉันไปเปลี่ยนลุคหน่อยดิ เอาแบบ
แม่อยากเปลี่ยนเป็นแบบไหน
อยากแบบอยากให้นัทแบบหัว
เออไม่ได้หนูคิดเลยว่าเอาลุคที่แบบพี่ทับทิมไม่เคยแต่งหรือว่าเป็นแบบลุคแบบแพ็คเนาะแล้วไซส์นี้ทำไมเลือกครบเหรอเลือกครบไซส์เดียวกันเหรอ
นี่พูดไปสิว่าเราชื่อกลุ่ม
ว่า
เมตรครึ่ง กลุ่มเมตรครึ่งใครสูงกว่า150ไม่ครบ
หมดแล้วภารกิจเป็นเด็กส่งของวันนี้ก็สำเร็จนะคะ ก็เริ่มตั้งแต่7 โมงเช้าตอนนี้ปิดที่บ้านสุดท้ายก็คือตอน3 ทุ่มนะเต็มที่มากจริงๆนะในทุกๆขั้นตอนเนาะก็ฝากทุกคนช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ส่วนใครที่อยากทำธุรกิจนะคะ ก็ลองติดต่อกู้สินเชื่อกับทางธนาคารกสิกรไทยดูนะคะ เพราะว่ากู้ง่ายไม่ต้องใช้ใบประกอบการ ไม่ต้องมีหลักประกัน กู้ได้ถึง 1 ล้านบาทนะคะยังไงก็ลองติดต่อกันดูอยากให้เพื่อนๆเนี่ยได้ทำธุรกิจขยายธุรกิจกันเฮงๆปังๆกันทุกคนนะคะ ส่วนวันนี้ ไม่ไหวแล้วตาย ไปแล้ว ปิดละต้องปิดคลิปแล้วปิดสิ มอม แม่ขออนุญาตค่ะนี่หนอชุดมาให้ โอ้ย
เลยชื่นชมที่สุด
อะไรนะคะ
ใช่ผ้ามันจะซับน้ำดีไหมเอ๊ะเย่แอ